พี่น้องพี่น้องป้องไป สวัสดีสุผุสุคนโอ้ย กล้องก็ได้เนาะ มามามาพี่น้องเพีย เมื่อใดได้อยู่บ้านก็ได้กินข้าวกับตำบักหุ่ง เห็นบ่ ตำบักหุ่งขนมเส้นผักหลายๆ อืม ได้กินของถือปาก เบิดเศร้าเบิดสวย ไก่สองไว้แต่มื้อเช้านี่เด้ พอดีแพ็คของไว้ ขอสิออกไปส่งของ พอดีพี่พี่ดีเจเจียมพี่หนุ่มดีเจเจียม เรามาหา มาหายุบยายบนสอน ตอนเห็น ยูทูบ สอนตอบคอมเมนต์ อืม ว่าก็สินพี่น้อง ก็เลยสอนกันบ้านนี่ก็เลยคุยกันตั้งแต่สิบ เก้าโมง ตั้งแต่เก้าโมงจนว่า สิบโมงสิบเอ็ดโมงจนเที่ยง หัวก็กลับ ยักษ์ใหญ่ บักลิ้นฟ้าพี่น้อง อืมมันเหี่ยว เขาคือว่ากินกับตำหุ่งแซ่บ ที่บนสิร้องเบิ่งกันน่ะ มันคือบ่ อืมนี่ก็ไม่ได้ออกมา จังไดล่ะพี่น้อง ลองสีเลยบ่ เบิ่ง มาให้ยายบนสวนให้ พี่คนที่ไปอั่นไปเที่ยวอั่นทุ่งดอกกระเจียวน้ำกันนั่นล่ะ ขับมาหุ่ง ขมขมอำลำ อืมก็แซ่บไปลูกเว้ย แซ่บไปอีกแบบนึง โอ้เดินกินกับลาบหมดแล้วมันถือเคียงกันครับ มักลิ้นฟ้า อืมลมพัดกว้างไอ้บนละบ่ ลมไว้ไว้ ยอด ยอดอันนี้ เขาทาได้นี่พี่น้องนี่อันเนี้ย ลดความดันเบาหวานนะเนี่ยยอดมะยมเนี่ย ผู้ใดเป็นเบาหวานผู้ใดเป็นความดันน่ะกินเด้อ ดี เสียดายบ่มีสตอสตอเบิดแล้ว ของกระเทียมมาหันหมดไปซะสามร้อย เริ่มแพงขึ้นอีกแล้วเด้พี่น้อง เริ่มแพงขึ้นแล้วเจ้านายหอดน้ำปลูกนี่ ปีใหม่เขาน้าปลาแล้วเนี่ย หอมโลละร้อยยี่สิบเด้ หอมกระเทียมโลละร้อยยี่สิบ กระเทียมร้อยห้าสิบ อืมเนี่ยตัวผู้ ตัวผู้ยังก็ตำหุ่งกับแซ่บ เนี่ยคันได้อยู่บ้านก็ได้กินอาหารแซ่บกินอาหารถือปากของสิละ อืม เขาจะป้าหาเห็ด มื่อนี้ลูกก็ได้มาสองโลเนี่ย เห็ดผึ่งบาน แต่ว่ามันบาน ก็เลยเลือกเอาแต่ดอกตูมไปขาย ดอกบานเดี๋ยวควางถือเอาไว้เถอะหนึ่ง ยี่บนให้กินเขากับยังก็แล้วหรอกกินแล้วสิไปต้มน้ำใหม่ไม่ให้เขาได้ไปแต่เขาอัน น้ำใหม่สามนอบางไงไม่ไงเห็นไหม ต้มเปียงง่ายๆแบบนั้นต้มจืด แกงจืด ใส่กระดูกหมูใส่โครงไก่แบบ จังไหนมันมักกิน แล้วบ่มันบ่กินเนาะหั่น ต้มหมูต้มไก่บ่กิน กินก็กินกับอันป่นต้มหน่อไม้กับป่นกับแจ่ว อืม อืมเผ็ด ใส่บักพริกแห้งกำหนึ่งเด้อพี่น้อง สีตำหุ่งมา เผ็ดอ่ะ เผ็ดมากๆเลย ชวนกันมื้อใดว่างๆ ฝนบ่ตกอากาศดีๆสิพากันไปเที่ยว พระธาตุนาดูน หากินหาเที่ยวหาผ่อนคลายหารีแลกซ์ โอ้ยเผ็ด แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องยายบนกิน กินตำบักหุ่งใส่ปลาแดกเลยเด้ แต่ว่ามันเป็นปลาแดกขวดปลาแดกต้ม สองเดือน สองเดือน กับ ยี่สิบวัน ไปถูจักสามเดือนแล้วมันอดบ่ได้ บ่ลงก้นบ้าน ยายหนู เดือนเดียวนึงตัวหนูกินแม่พะนะ ตาน่ะ จะบนไปเฮ็ดตาเนี่ยเดือนเดียวอยู่ เพราะว่าตามันบ่ได้ แผลบ่ได้แง่นะ อันจมูกนี่ ย่านอยู่มันหยังน่ะเขาเลิกเนาะเขาเลิกแกนเขาเลิกหนังจมูกออกจากแกนจมูกเขานะ ลมบ่อยๆจะมันลมแดงลมหยัง มันลมพายุ ปานนั้นว่าพายุสิเข้า ที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด โคราชก็โดนนำเขา ว้าแต่บ่มี รอฟ้ารอฝนใส่เขาเออมียายหนึ่งว่า ยายที่เราเคยแซะยายบนน่ะล่ะยายที่เราว่า อัน ที่ยายบนมาบอกเรื่องว่า คุยกับฝรั่งล่ะ เรามีคนมาเม่น ว่ายายบนว่า ทำไมต้องพูดถึงแต่เรื่องฝรั่ง ทำไมถึงอยากได้ผัวฝรั่ง แก่ป่านนี้แล้วทำไมไม่อยู่กับลูกกับหลาน ยายนี่เราก็เลยไปเม่นวาน ก็ลูกหลานเขาพึ่งพาไม่ได้ไงเขาถึงต้องหาผัวฝรั่งเลี้ยงว่าซั่น บัดนี้ เม่นลาวตุนวันเมื่อก่อนเราไม่เม่น เดี๋ยวบนเว้าเรื่องว่า ฝนบ่ตกนั่นล่ะ ปัญญายุเคเราเลยถามยายบุญว่าฝนตกบ่อยหยังน่ะ นี่นาอยู่มีน้ำไปหยังเนี่ย เดี๋ยวเว้าสู่กันฟัง ยายนี่เลยว่า เฮ็ดนาก็เว้าให้ฝรั่งฟังเนาะ เอ้า ก็ยายบนคุยกับเขาแหม มีหยังก็เว้าสู่กันฟังแหม เขาก็ถามอาชีพเขาแหม ก่อนสิคุยกันเขาก็ถามอาชีพให้แม่คุณมีอาชีพอีหยังเฮ็ดงานอีหยัง ยายบลก็บอกว่าฉันบ่ได้ ฉันบ่ได้เป็นลูกจ้าง บ่ได้เฮ็ดงานอีหยัง ฉันเป็น farmer เขาก็รู้ว่าเฮาเฮ็ดนาเป็นชาวนา ชาวเกษตร เขาก็ถามข่าวตัวเนี่ย ฝนตกบ่ เขาอยู่งามบ่นู่นนี่นั่นแม่นบ่ล่ะ ก็เว้าสู่กันฟัง เฮ็ดนาก็เว้าสู่ฝรั่งฟังพะนะละว่าเอา สี่ตัวเขาวางไหนสั่น สิว่า ฉันเฮ็ดงานบริษัท I have company ฉันเป็นเจ้าของบริษัท ฉันมีธุรกิจ นู่นนี่นั่นทั้งสิ้นจ้ะ สร้างภาพของฉันบ่ ฝรั่งน่ะ ซุมื้อเนี่ยบ่ หาคนจริงใจยากถ้ามัน ถ้ามันอันหาเพื่อว่าสิมาก่อเฮาน่ะบ่ บั้นปลายของชีวิตบางคนฝรั่งบ่ได้รวยเด้ เกษียณแล้วมันอยากมาอยู่ไทย เนี่ยมี งานการที่ดีหลักแหล่งที่ดีมีรากฐานที่ดี มีบ้านมีสองมีรถมีร่าง มีอาชีพทำมาหากิน มันก็หวังเกาะ อืม มันมาอยู่น้ำมันกะ บ่ต้องมาซื้ออีหยังบ่ต้องมาเฮ็ดอีหยังเอาแต่เงินเดือนภาษีมันมากินมาอยู่น้ำเฮา อืมมันหวังสิมาเกาะก็มี มันก็ถาม ตอนเฮามีบ้านมีรถ มีทรัพย์สิน มันก็มักแหล้ว ผู้ลางคนแห่งดีตัวมันมาเที่ยวจั่งซี้รถก็มีแหม รถก็มีพามันเที่ยว เฮียนก็มีให้มันอยู่ ผู้ลางคนมาอยู่นำ เป็นเดือนสองเดือนบัดสิไปมันบ่ให้เงินจักบาทก็มี ตามที่เขาลงในเพจใน TikTok มันนั่น มันบินกลับไปแล้วถามมันว่า ฉันเดือดร้อนคุณคือบ่ซอยฉันแน่ คุณคุณฉันอยากอันให้คุณซอยฉันเดือดร้อนเรื่องเงิน มันว่าฉันมาเที่ยวซื้อเป็นหยังฉันคือต้อง ต้องจ่าย เป็นไดบ่ ตอนคุยกันน่ะ บ่ได้บอกความ เดือดร้อนจำเป็นให้เขาฟัง ย้านเขาบ่เอาย้านเขาบ่มักย้านเขาบ่คุย ย้านเขาบ่มาหา เขามาหาแล้วพาเขามาเที่ยวบ้านเจ้าของมาอยู่บ้านเจ้าของเป็นเดือนเดือน กินน้ำนอนน้ำกินกลับ พอสิไปเขาบ่มีเงินให้ ไปขอเขาเขาหาบ่ให้จ้อย ยายบลบอก เฮ็ดอาชีพหยังก็บอกแหละ ไปหยังแต่ละมื้อ ไปไร่ไปนาหาเห็ด ไปเที่ยวไปหยัง โทรมา วิดีโอคอลมาเห็นเบิดอยู่ในกลางป่าพุ่นมื้อวานกินข้าวอยู่ในป่าพุ่น ถุงยางแนวกินถิ่มอยู่ขี้ดิน ป่าหญ้า ถ่ายกันเบิ่ง บ่ได้ย้านดอกว่าเขาสิบ่มัก เจ้ารับข่อยได้ก็รับรับบ่ได้ก็เซาคุยก็แล้วแต่ข่อยสิได้รู้ว่า เจ้ามักข่อยแบบใด หวังผลประโยชน์แนวใดนำโตข่อยแม่นบ่ ยายบลเป็นคนจั่งซี้เดะเป็นคนตรงตรงเดะบ่สร้างภาพแหม คนใดรับบ่ได้ก็คือ จบ บ่ต้องคุย ใช่มาหวังผลประโยชน์นำเราเพราะเราก็บ่ได้รวย เขามีส่ำนี้ เราก็กินอยู่ส่ำนี้ บ่ให้คนอื่นมา คิดว่าสิมาหวังกอบ หวังเกาะหวังกินนำเรา เราอยู่นำเขาเขาให้เราก็เอา บ่ให้เลยก็บ่แม่นบ่บ่ให้เลยก็บ่แม่นเออ เฮ็ดนาก็บอกเขาเฮ็ดนาก็เว้าให้ฝรั่งฟังเนาะพะนะเอ้า ก็ข่อยเฮ็ดนาแหมสิให้ข่อยวางได้ซั้น ยายนี่ ยายบลก็เลยบอกเด้ แต่ละเม่นเจ้าก็จะแม่นบ่มักข่อยเจ้าก็จะแม่นมาเบิ่งเนาะจะแม่นเจ้าเว้าขัดดีเนาะก็เลยว่า บ่มักข่อยก็บ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ก็เลยว่า เราเคยว่าให้ยายบลกับพ่อใหญ่ศรีวิดินแล้วยายนี่ มีคนมาทำไมต้อง แก่ป่านนี้แล้วทำไมต้องหาผัวฝรั่ง ทำไมไม่อยู่กับลูกกับหลาน เพิ่นก็สอดขึ้น สอดขึ้นมา เม่นขึ้นมา ก็ลูก ก็ลูกหลานเขาพึ่งพาไม่ได้ไงเขาถึงเขาถึงหาคนเลี้ยง สร้างสร้างพวก อยากว่าให้คนอื่น อืม อ่ะอิ่มแล้วทุกคน อืมลูกมาพอดี อืมต่อ บ๊ายบาย